เพื่อนๆเห็นบ่คะเห็นบ่จ้าเห็นบ่จ้าผักหวานต้นนี่นะ ต้นที่แม่น้องเกดเคยเต้นใส่นั่นล่ะค่ะนี่นะ ยอดเต็มเลยค่ะเพื่อนๆมาจ้ามาจ้ามาเก็บด้วยกันเลยค่ะ
เอาหน่อย
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่น้องเกด Channel นะคะเพื่อนๆหลังจากเสร็จสงกรานต์เนาะค่ะเนาะวันนี้วันที่สิบหกจ้าสิบหกเมษายนกะขึ้นภูคือเก่าเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ามาเก็บผักหวานนะคะเด้อ ถอยไปถอยไป แล้วก็อันนี้มาเบิ่ง จ้าผักหวาน งามๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะ หลังจากแล้วสงกรานต์เนาะค่ะเนาะก็มาหาเก็บผักหวานจะไปตอนน้องตอนนุ่ง วันนี้ก็มาพิพิกัดภูไก่แล้วค่ะเด้อภูนะไอ้คันแท้ไปด้วยจ้า ไปคันแท้เนาะค่ะเนาะไก่เยอะจะจ้าภูเนี่ย หาเลาะเบิ่งผักหวานดอกกระเจียวนะจ๊ะเนาะ เห็นหยังก็เก็บ ผักหวานกำลังแตกแล้วจ้า ฝนก็บ่ดีนะคะเนาะฝนก็ทิ้งช่วงโดนแล้วจ้า อุ้มมันใหญ่เลยเป็นกำแล้วจ้าปุ่มเนี่ย ค่ะสวยๆแล้วจ้า เพื่อนๆมาเอาดอกกระเจียวเลย ดอกกระเจียวดอกกระเจียวโอ้ยจะมาติดดินกันละ โอ้ยได้เยอะ โอ้ยมุนหมด เก็บผักหวานน้ำกันค่ะนี่ค่ะ หวานต้นนะจ๊ะเนาะ ตกลงนี่เราไปแห้งนะครับเพื่อนๆหน้าผาได้จ้านี่นะ มามื้อนี้เพิ่นก็ จูดฟูเนาะค่ะเนาะฟู เหลือแต่ผักหวานต้นจ้าผักหวานพุ่มบ่มีแล้ว หวานพุ่มก็จูดฟูใหม่ หงายเงือบลงหน้าผาเลย หงายหลังเลย หวานพุ่มผักหวานต้นก็ยังเกือบบ่เหลือจ้ะเพื่อนๆ ไฟลวกเนาะ จ้า ต่อไป จักแล้วบ่แล้วเออเออบ่แล้ว โอ้ยต้นนี้มันมีแต่มดแดงนะครับเพื่อนๆ มีแต่มดแดงมดแดงเลยจ้าเนี่ยนะ ใกล้กันนะจ้ามีสองต้นเนาะ สองต้นอยู่ข้างๆกัน ต้นนี้มีแต่มดแดงกับหางน้อยๆกับหางใหญ่ติดต่อยเอาอยู่ หางกันน้อยๆ โอ้ เอา กับเพื่อนๆ ต้นนึงนะคะเนาะให้พ่อบ้านเป็นคนกองลงมาจ้ะ อืมยอดยังหลายแล้วจ้ะ จับไว้จับไว้ แผนกจับกะ ตีงงงๆ ตั้งแต่พุ่นบ่ตั้งแต่เจ้าเด็ดสุดพุ่นบ่เลยเนาะ แต่เคยมาแย่ไข่มดแดงสุดนั่นล่ะจะเด็ดเทื่อนึงแล้วก็ บ่มีไผมาเก็บเลยเนาะค่ะเนาะ ยอดยางยาวแล้วจ้ะเนี่ย แต่ก็เอาได้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆยอดยาวเราก็เอาไปนึ่งกันค่ะเนาะ บ่มีไผมาเก็บอยู่ในห้องห้วยจ้ะอยู่ในห้อง ห้องน้ำบ่มีไผเห็นนะ อย่างงามแล้วจ้า อ่าเก็บช่วยกันสองคนกับพ่อบ้าน ไม้นี่แม่น้องเกดมาจะโดนแล้วจ้ะตั้งแต่แย่ไข่มดแดง สุดก่อนนะจ้ะในห้องห้วยนะคะเนาะในห้องห้วยเนี่ย ผักหวานต้นนี้ก็ เอาตั้งแต่โดนแล้วจ้ะ ก็บ่มีไผมาเก็บเลยเนาะค่ะเนาะยอดยาวหมดละ สงสัยเก็บตั้งแต่ทุ่นแล้วจ้ะเนี่ยยอดยางยาวแล้วจ้ะก็ยัง สวยอยู่เนาะค่ะเนาะ โอ้ยเนี่ยจ้ะเพิ่น ยังงามอยู่จ้ะยังงามอยู่ เพราะว่าฝนก็ทิ้งช่วงโดนจ้ะ บ้านแม่น้องเกดฝนบ่ตก อุ้ยทางยอดผักหวานล่ะ เด็ดเด็ดแต่ตีงามันแบบตาลาย นี่ยอดสวยยอดสวย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าติ้งอย่าติ้งมันตาลาย อากาศก็ร้อนเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆวันนี้ แดดร้อนเนาะค่ะเนาะแต่ก็ยังมีลมอยู่จ้ะมื้อนี้ยังดีอยู่ที่มีลม มีลมอยู่เนาะค่ะเนาะแดดก็แดดลมอยู่จ้ะเมื่อวานนี่ฟ้าฮ้องแล้วค่ะบ้านแม่น้องเกดน่ะสงสัยฝนตกทางอื่นเนาะค่ะเนาะฟ้าร้องแต่ฝนไม่ตกนะคะกองไว้กองไว้เฮ้ยอยู่ซื่อๆอย่าตีงหลายขอไล่ตาสิได้ละยอดผักหวานก็ได้หลายอยู่จักอยู่หม้องใดตาลายเหลียวบ่เห็นเลยค่ะเพื่อนๆเอามาจุต้นเพิ่นแล้วก็เหลียวไปเนาะยอดผักหวานจักสิเสียยอดผักหวานบ่อืมมือหนึ่งก็ถือกล้องนะคะเพื่อนๆ <laughs> มือหนึ่งก็เก็บผักหวานนะจ๊ะเพราะว่าเป็นคนกองงาไว้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าต้นเพิ่นสูงจ้ะสูงแต่ต้นบ่ค่อยใหญ่เนาะค่ะเนาะก็เลยกองลงได้จ้ะต้นส่ำแขนน้อยละจ้ะก็เลยกองงาลงมาเอาเนาะค่ะเนาะอืมพอดีแกงมันๆเลยจ้ายังบ่หมดเลยนะยังอีกงาหน่อยนึงนั่นน่ะเห็นปะเอาได้น่ะอ่ะนี่ทางซ้ายมือน่ะนี่ค่ะเพื่อนๆต้นเดียวที่จ้าเนี่ยยอดกำลังงามๆเลยซ้ายมือนี่ไงเสียดายเสียดายไปเก็บต้นละเส้นก็ยังเก็บต้นละยอดก็ได้อันนี้เรามีหลายยอดอยู่จะหายากเลยค่ะว่าหาง่ายก็หายากว่าหายากก็คือง่ายเนาะค่ะเนาะผักหวานก็ได้คำพ้อต้นใดรกๆก็ก็คือง่ายจ้ะก็คือได้หลายไว้ถ้าถ้าย่างหาบ่พ้อก็ต้นใดก็เขาเก็บแล้วก็คือจังหายากแล้วค่ะบัดนี้ <laughs> เอามาหมดนี่นี่ไงนี่ไงทางหน้าก็บ่เอายอดเนี่ยนี่นะทางปลายมือนี่ก็ลงมาว่ายากก็คือง่ายว่าง่ายก็คือยากค่ะเนาะหาเก็บผักหวานนะจ้าสมานพอเป็นต้นใหญ่ๆก็ได้หลายไว้ค่ะนี่จ้าอยู่อยู่นาผาคือเก่านะคะเนาะเพื่อนๆแถวห้องน้ำห้องห้วยแล้วจ้าห้องน้ำไหลลงมาจากภูนะคะเนาะรุ่นไปชมน้ำกันยาวๆเลยค่ะเพื่อนๆพี่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านาทุกคนนะคะเนาะแม่น้องเกดขอฝากช่องแม่น้องเกดแฟนเพจด้วยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะเนาะแม่น้องเกดแฟนเพจนะคะเด้อเป็นช่องน้อยๆฝากพ่อแม่พี่น้องพอสนับสนุนให้ด้วยค่ะเด้อ เพื่อนผักหวานนี่ต้นนะคะเนาะ นี่จ้ะยอดเพิ่นก็กำลังแตกนะคะเพื่อนๆกำลังป่งเนาะค่ะเนาะยอดนะ น้องเกดก็สิเล็มเอานะจ๊ะเนาะเอายอดที่เพิ่นเอาได้เนาะจ้ะเอายอดที่เขายาวแล้วนะคะเนาะ ยังว่าเสียดายเพื่อนๆนี่ถ้าแม่นมาอีกจักสามมื้อจังมาใหม่นี่โอ้ต้นนี้ได้เป็นถุงเลยค่ะเด้อยอดเหลืองๆเต็มเลยนี่เพื่อนๆเห็นบ่ค่ะยอดกำลังน้อยๆอยู่เนาะค่ะเนาะผักหวานต้นใหญ่แล้วจ้ะต้นเนี้ยสามเทื่อมาต้นนี้แม่น้องเกดบ่ได้เก็บจักเทื่อเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามาเที่ยวใดก็ฮ้อยเพิ่นเก็บไปแล้วเนาะค่ะเนาะมาเที่ยวนี้เพิ่นหาก็แตกแหนงใหม่ <laughs> นี่นะหาก็แตกจ้ามาเที่ยวนี้นะแต่ก็สิเล็มเอาซะก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าวันนี้มาไกลนะคะเพื่อนๆวันนี้มาไกลจะมาไกล เก็บเอาเล็มเอาซะก่อนเนาะค่ะเนาะเอายอดที่เพิ่นเอาได้นี่แหละเพราะว่าเรามาไกลจ้ะเราไม่ได้อยู่ใกล้ๆถ้าเราอยู่ใกล้ๆเรายังจะจงไว้นะคะเนาะจงไว้แล้วค่อยมาเอาใหม่ทีนี้เรามาไกลเราต้องเล็มซะก่อนเล็มเอาที่พอเอาได้ยอดอ่อนๆด้วยจ้านี่นะเอาก็เล็มเอาก่อนนะคะเนาะใส่ละถุงก็ได้โอ้ยถุงแล้วก็แขวนไว้ก่อนแขวนถุงไว้นี่กันใส่ละยอดหนึ่งหล่นลงนี่นี่ก็นาผาด้วยค่ะเพื่อนๆอยู่นาผาด้วยจ้าเนี่ยนะอยู่กระตูนะสูงๆเลยค่ะเพื่อนๆหน้าผาอย่างสูงเลยค่ะส่วนมากต้นผักหวานก็จะอยู่หน้าผาเนาะค่ะเนาะปานนั้นก็ยังโดนไฟคอกแล้วจ้ะเนี่ยเพิ่งจะโดนไฟใหม่ไม่ไหม้แล้วค่ะเนี่ยยังใบยังบ่หล่นเลยเนาะค่ะเนาะแม่น้องเกดมาสองเที่ยวนะยังบ่ถือไฟเลยจ้ะแม่น้องเกดยังว่าผู้นี่เพิ่นก็บ่ไฟไหมมาเที่ยวนี่เรียบร้อยเลยค่ะเรียบร้อยโรงเรียนเจ๊กเลยจ้ายอดเราก็เล็มเอาก่อนนะคะเพราะว่าเรามาไกลนะคะเนาะเพื่อนๆเราจะไม่ได้ของกลับก็เล็มมาก่อนค่ะเล็มมาก่อนพอได้แกง เสียดายจังเลย ถ้าอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์มาใหม่แล้วได้การแล้วจ้ะเพื่อนๆนะ หนึ่งอาทิตย์นะ ยอดเขาก็จะยาวพอดีแล้วนะคะเนาะ แต่ทำไงได้แล้วเรามาเราบ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ ว่าแม่น้องเกดมาสองเที่ยวกับไฟยังบ่ไหม้จักเทื่อ มาเที่ยวนี้บัดไฟไหม้เพิ่นซ้ำ อ้าว แม่น้องเกดก็ขออนุญาตกันเด้อค่ะเด้อดูนะเทิงพุ่นน่ะที่ได้ขออนุญาตเล็มก่อนนะคะเด้อ เพื่อนๆเห็นบ่คะเห็นบ่จ้าเห็นบ่จ้าผักหวานต้นนี่นะ ต้นที่แม่น้องเกดเคยเต้นใส่นั่นล่ะค่ะนี่นะ ยอดเต็มเลยค่ะเพื่อนๆมาจ้ามาจ้ามาเก็บด้วยกันเลยค่ะ เก็บผักหวานนำกันเด้อจ้าเด้อ เก็บอยู่สูงๆเลยจ้า อุ้ยยอดยางงามแล้วค่ะเพื่อนๆมันจะยอดแบบ บ่ต้องซ่อมแล้วจะแกงเลยเนี่ย นี่ล่ะจ้าถ้าพอผักหวานต้นมันก็ มันมัน เป็นยอดเหลืองๆงามๆแล้วจ้า อุ้ยมันเสียวได้บ่เนี่ยมันจะตกหน้าผาก็แล้วเนี่ย ยืนอยู่ทั้งก้อนหินแล้วค่ะเพื่อนๆฉันก็บ่ถึงต้นเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต้นน้อยๆขึ้นก็บ่ได้ ค่ะเพื่อนๆผักหวานต้นเมื่อกี้นะคะเนาะยอดก็พอดีงามเลยจ้ะ แม่น้องเกดก็ถ่ายทำยากเนาะค่ะเนาะเพราะว่ากล้องร้อนจ้ะอากาศร้อนมากๆเลยตอนนี้นะ กล้องแม่น้องเกดน่ะถ้าร้อนร้อนหลายเพิ่นจะตัดเลยเนาะค่ะเนาะหมานหลายจ้าต้นเมื่อกี้นะจ้ะเนี่ยเหลืองหุ้ยยอดพอดีงามแล้วค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะแม่น้องเกดก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะเด้อชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจก็กดติดตามให้กับช่องแม่น้องเกด Channel นี่นะจ้านี่ค่ะเพื่อนๆหาผักหวานมื้อนี้ก็หมานหลายค่ะเนาะเป็นกิโลเลยล่ะค่ะเนี่ยเป็นโลเลยจ้า มาเบิ่งใกล้ๆนี่นะเนี่ยผักหวานยอดงามๆเลยจ้ายอดเหลืองๆเลยจ้าเพื่อนๆเพราะว่าช่วงปีสงกรานต์เนาะค่ะเนาะช่วงสงกรานต์คนยังบ่ทันขึ้นภูจ้า มื้อนี้วันที่สิบหกแม่น้องเกดขึ้นมาก่อนหมู่แล้วจ้ะผักหวานเต็มเลย ก็ที่ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็นะคะเนาะ สวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า